English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X วันนี้นีน่าพาคุณผู้ชมมาเที่ยวเมือง Hội An ประเทศ Vietnam ค่ะ เป็นเมืองที่ทางยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกอีกด้วยคำว่าเมืองเก่าหรือว่าเมืองโบราณ ancient town ancient town เมืองโบราณ เราไปลุยเมืองโบราณ Hội An กันเลย ตามนีน่ามาเลยค่ะ เมือง Hội An นะคะคุณผู้ชมเป็นเมืองที่ผสมผสานศิลปะ แล้วก็สถาปัตยกรรมของพื้นเมืองแล้วก็ของตะวันตกเอาไว้อย่างลงตัวมาก ๆ ค่ะคำว่าการผสมผสาน combination combination เรียกว่าเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์มากจริง ๆ เหมาะกับการเที่ยวชมเลยค่ะ This is a great place for sightseeing. This is a great place for sightseeing. นี่คือสถานที่อันยอดเยี่ยมสำหรับการเที่ยวชม sightseeing sightseeing แปลว่าการเที่ยวชมค่ะ เราไปชมเมือง Hội An กันดีกว่า ตามนี้นะมาเลย ขอบคุณ Isuzu Mu X สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ